คิดจะเติมเงินต้อง CGCThailand สวัสดีเกมเมอร์ชาวท้องทะเลทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iammaii Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็อยู่กับเกม Summoners War Chronicles กันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เนี่ยใหม่จะพาทุกคนไปดูแพ็กเกจการเติมเงินในเกมนะคะใหม่จะวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมฟังนะคะว่าแพ็กเกจไหนบ้างเนี่ยที่ควรค่าแก่การเติมนะ แล้วก็แพ็กเกจไหนไม่คุ้มนะคะสำหรับสายต่างๆนะสายเติมน้อยสายเติมกลางสายสุลต่านนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะใหม่จะอ้างอิงราคาแต่ละแพ็กเกจจากเซิร์ฟเวอร์ เอ็น เอ นะคะ ซึ่งพอเข้าไทยเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะ เดี๋ยวเรามาดูที่แพ็กเกจที่เราจะต้องเติมเป็นอย่างแรกก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือแพ็กเกจ Summoner Pass นะคะ ถ้าเกิดคุณคิดจะเติมเงินเกมนี้เนี่ย อย่างแรกที่คุณจะต้องมองก็คือ Summoner Pass เป็นแพ็กเกจที่คุ้มที่สุดและดีที่สุดในเกมนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้าง สำหรับ Summoner Pass นะคะ ถ้าเป็นเกมอื่นเขาก็จะเรียกกันว่า Battle Pass เนาะ Summoner Pass เนี่ยจะอยู่ได้ หนึ่ง เดือนนะคะ ราคาประมาณ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะ ซึ่งมันก็จะมีเลเวลแบบนี้นะคะ สิ่งที่ได้แน่นอนเลยนะคะ ในทุกเดือนก็คือจะมี monster ห้า ดาวแท้ หนึ่ง ตัวนะคะ ให้ตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะแล้วก็อ่ะขึ้นไปเลเวลเพิ่มเลเวลเพิ่มเลเวลขึ้นไปก็จะได้ของได้ทรัพยากรต่างๆมา ซึ่งมันจะมีเดวิลมอนห้าดาวด้วยนะคะ จากคลิปที่แล้วเนาะใครจำได้นะคะเดวิลมอนห้าดาวเนี่ยจะราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อ หนึ่ง ตัวนะคะ ก็แถมมาให้ฟรีๆใน Summoner Pass เลยนะแล้วก็มีแบบของจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บไปเรื่อยๆระหว่างทางนะคะ อันนี้คือเป็นน้ำจิ้มแล้วนะ สิทธิพิเศษสำหรับคนที่มี Summoner Pass นะคะ จะอยู่ตรงนี้เลย กดไปที่ตรงเหลืองๆนะคะ เมื่อคุณซื้อ Summoner Pass แล้วนะคะ คุณจะสามารถได้รับสิทธิพิเศษตามนี้เลย Dungeon Path of Growth นะคะ คุณจะได้คูณ สอง หก ครั้งนะคะ Ascent Dungeon นะคะ จะได้คูณ สอง สาม ครั้งนะคะ แล้วก็เกมนี้นะคะ จะมีอีเวนต์เข้ามาบ่อยมากๆเลย ซึ่งอีเวนต์ต่างๆ เนี่ย มันจะให้ไปลง Path of Growth แล้วก็ Ascent Dungeon นะคะ ซึ่งของจาก Path of Growth และ Ascent Dungeon ต่างๆ พวกเนี้ยที่อยู่ในอีเวนต์เนี่ย ได้คูณ สอง ด้วย จะบอกว่าไอ้แถวล่างสุดเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่เคยเล่นมาก่อนจะงงๆว่าแบบมันจะดูมันมันก็มันดูไม่ได้เยอะอะไรมากนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าอันนี้แหละที่ทีเด็ดคืออยู่บรรทัดสุดท้ายเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ Summoner Pass เนี่ยทำให้เราเติบโตขึ้นในระยะยาวนะ มันอาจจะไม่ได้เป็นแพ็กเกจที่เติมวันนี้แล้วเก่งวันนี้นะคะ แต่ว่าเป็นแพ็กเกจที่คุ้มในระยะยาวที่สุดแล้วนะคะทำให้ ไอ ดี ของเราเนี่ยโตขึ้นง่ายที่สุดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นสายอะไร แพ็คนี้ห้ามลืมเติมเด็ดขาดนะคะ เป็นแพ็คแรกที่ต้องเติมเลยอ่ะไหนๆเราก็มาพูดถึง Premium Pass แล้วเนาะสำหรับเกมนี้นะคะมี Premium Pass เยอะมากๆนะ มีทั้งหมด สี่ Premium Pass นะคะ แล้วยังมีเพิ่มจากนี้อีกนะ ถ้าพูดถึง Arena Pass เนี่ย ความคุ้มค่าในการเติมเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน สิ่งที่คุณจะได้จาก Arena Pass นะคะ ก็คือตัว Devimon หนึ่งตัวฟรีๆนะคะ และยังมีสิทธิพิเศษเหมือนตัว Summoner Pass ด้วยนะคะ ก็คือคุณจะได้เหรียญจากการเล่น Arena คูณ สอง นะ แล้วก็สูงสุดคือ สิบ ครั้งต่อวันนะคะ Pro Arena นี่คือ อาร์ ที เอ นะ ก็คูณ สอง เหมือนกัน ห้า ครั้งต่อวันนะคะ แล้วก็จะลด เวลาในการ refresh คู่ต่อสู้นะคะ คือโดยปกติแล้วถ้าเราไม่ซื้อ Arena Pass นะคะ เวลาเราจะกด refresh นะคะ มันจะขึ้นเวลา delay อยู่ที่ สามสิบ นาที เพราะฉะนั้นเราจะต้องรอนะคะ แล้วก็ค่อยมากด refresh ใหม่ ถ้าเราสู้ไม่ไหวแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อ Arena Plus เนี่ย ก็จะได้อยู่ที่ สิบ นาทีนะ คอยกด refresh ได้เรื่อยๆ นั่นเอง และอันสุดท้ายนะคะก็คือเราจะได้รางวัลจากภารกิจ Arena นะคะ จากพวกอีเวนต์ต่างๆ เนี่ยคูณสองด้วยเช่นกันนะคะ คล้ายๆกับ Summoner Pass นั่นเอง แต้ม Arena ในแต่ละอาทิตย์นะคะ สามารถเอามาซื้อ Devimon ได้นะคะ Devimon ห้าดาว Devimon สี่ดาวนะคะ ยังมีใบ scroll นะคะ แล้วก็ยังมีเศษชิ้นส่วนของ monster ให้ซื้ออีกด้วยนะคะ เศษชิ้นส่วนตัวนี้อาจจะไม่ใช่ monster ที่เราชอบนะคะ แต่เราสามารถเอาเศษเนี้ยไปซื้อ monster ตัวอื่นได้ในร้านค้าแลกเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวไมค์จะมาทำคลิปไกด์ระบบนี้ให้ภายหลังนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นระบบที่สำคัญอีกหนึ่งระบบเลย แพ็ค pass ต่อไปนะคะก็คือ Account Level Up Event Pass นะคะสำหรับ Premium Pass ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Level Account ของเราค่ะ ยิ่ง Level Account ของเรามากขึ้นนะคะ เราก็จะได้ของรางวัลตาม Level ค่ะสำหรับ pass ตัวนี้เนี่ยไหมมองว่าเฉยๆนะ คือ pass ตัวนี้นะคะ สิ่งที่ได้ก็คือจะเป็น Amazon มืดนะคะ จะเป็น monster สี่ดาวธาตุมืดนะคะ แจกฟรีๆเลยตัวหนึ่งนะ ความสามารถของเขาก็คือจะเป็น role ธนู เขาจะมี debuff ห้าม heal นะคะ แล้วก็เวลาเขาฆ่าศัตรูคนไหนนะคะ คนนั้นจะไม่สามารถถูกชุบชีวิตได้นะคะ ก็คือฆ่าแล้วฆ่าเลยชุบไม่ได้นะอ่ะก็เป็น monster ทางเลือกนะคะ คือไม่ได้มีความจำเป็นมากมายในช่วงแรกนะ เพราะฉะนั้นไหมเลยมองว่าไม่ต้องรีบซื้อก็ได้นะคะสำหรับ pass นี้เนาะ เพราะว่าเนี่ยอย่างอันเนี้ยเซิร์ฟเวอร์ เอ็น เอ นะคะ ก็เปิดมาตั้ง สี่ เดือนแล้วไอ้แพ็ค pass อันนี้นะคะ มีตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดจนตอนนี้มันก็ยังอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาเงินไปซื้อ pass อื่นก่อนได้นะคะ ไม่ต้องรีบซื้อ pass นี้ก็ได้ ราคาก็ สามร้อย กว่าบาทเช่นกัน และ pass สุดท้ายนะคะก็คือ Summoner Event Pass หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวมันจะมี Pass สอง Pass สาม ต่อมานะสำหรับ Premium Pass ตัวนี้นะคะ จะเป็นเลเวลของตัวละคร Summoner ของเรานะคะ รวมกัน สาม ตัวละครค่ะ อย่างตอนแรกเนี่ยมันจะตันที่เลเวล หกสิบ นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเล่นเยอะกว่านี้นะคะ มันก็จะมี Summoner Pass Level Up สอง สาม ขึ้นมานะคะ ก็จะมีของที่ต่างกันไปแล้วก็แพงขึ้นด้วยนะ อันนี้ไหมพามาดูอีก ไอ ดี หนึ่งนะคะ จะเลเวลเยอะแล้วนะ ตัวนี้ก็จะมี Summoner Event Pass สาม นะคะ อันนี้เลเวลรวมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ตัว Pass ก็จะเป็นตามนี้เลยนะ ตัวนี้จะราคาเกือบเกือบ หนึ่งพัน บาทนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือ Legendary Scroll หนึ่ง ใบเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนมองข้ามจะเป็นสมุด skill ค่ะ สมุด skill เนี่ยได้ สิบห้า ใบก็ถือว่าเยอะนะ เพราะว่าในเกมอ่ะ สิบห้า นี่ก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะคะ แต่ด้วยราคาเนาะเกือบพันบาทก็ถือว่าแรงอยู่เหมือนกัน ส่วน Summoner Pass Level Up สอง ไหมเติมไปแล้วนะคะ มันก็เลยไม่มีให้ดูนะ เพราะฉะนั้นในความคิดใหม่นะคะ ตัว Summoner Event Pass นะคะ หนึ่ง สอง สาม เลยนะ ก็เป็นอีก pass หนึ่งที่มีความคุ้มค่านะคะ แต่ว่าไม่ได้แนะนำให้เติมทุกคนขนาดนั้นนะ ก็เป็นแพ็คที่ถ้าเกิดใครอยากได้ก็สามารถเติมได้นะคะ มาดูแพ็คที่ใหม่แนะนำให้เติมแบบสุดๆ แพ็คต่อไปนะคะ ก็คือตัวของสัตว์ขี่ค่ะ หลายๆคนจะงงแล้วว่าแบบเฮ้ย iammaii แนะนำอะไรอะแนะนำสัตว์ขี่เนี่ยนะ คือสำหรับเกมนี้นะคะ สัตว์ขี่มันมีค่ามากกว่าที่คุณเข้าใจนะสำหรับสัตว์ขี่เกมนี้นะคะ จะมี สอง แบบนะคะ ก็คือสัตว์ขี่ประเภทปกตินะ ก็จะเป็นนี่ move speed จะเป็น normal นะคะ ก็จะเป็นสัตว์ขี่ที่หาได้ทั่วไปในเกมนะคะ แจกจากอีเวนต์หรือว่าซื้อจาก เอ็น พี ซี ในเมืองนะ แล้วก็จะมีสัตว์ขี่แบบขั้นกว่าขึ้นไปก็คือจะมี move speed ที่เป็น fast หรือว่าเร็วนั่นเองนะคะ คือ move speed ของสัตว์ขี่เนี่ยจะมีแค่ สอง แบบคือช้ากับเร็วแค่นั้นเอง ซึ่งสัตว์ขี่ประเภทเร็วนะคะ ก็ได้จากหลายวิธีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละวิธีนะ อย่างแรกนะคะ Arena Shop ค่ะ เราจะต้องทำการเอาแต้ม Arena นะคะ ไปแลกสัตว์ขี่ สอง ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นยานบิน แล้วมันใช้แต้มตั้ง สองหมื่นสองพัน คืออันนี้เยอะมากๆเลยนะคะ แต้ม สองหมื่นสองพัน เนี่ย คือเราไม่ได้สามารถหาได้ภายในแบบเดือน สอง เดือนแน่นอน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ปัดตกไปค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นน้องอูฐนะคะ จะได้จาก guild shop ค่ะ ก็คือเราจะต้องเอาแต้มกิลสามแสนแต้มนะคะ ในการซื้อน้องอูฐนะคะ ก็เป็นไปไม่ได้อยู่เหมือนกันเพราะว่าโอ้โหหายากมาก แต้มกิลยากมากนะทุกคน อ่าเพราะฉะนั้นก็จะไปตกอยู่ที่ตัวของน้องม้าสองตัวนี้นะคะอ่าน้องม้าสองตัวนี้ไม่ได้หายากค่ะ ใช้แต้มจากหอคอย หนึ่งแสนแต้มในการแลกน้องม้านะคะ และ หนึ่งแสนแต้มเนี่ยไม่ได้หายากมากนะคะ ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นสายฟรีหรือสายเติมน้อยเนี่ยหนึ่งแสนแต้มใหม่มองว่าประมาณแบบต้นเดือนที่สองเนี่ยน่าจะเริ่มหาได้แล้ว แต่ว่าประเด็นก็คือถ้าเราจะเอาแต้มหอคอย หนึ่งแสนแต้มเนี่ยไปซื้อน้องม้า สิ่งที่เราจะเสียไปจะมีอะไรเดี๋ยวมาดู มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า buff หอคอยอยู่ค่ะ เดี๋ยวใหม่ให้ดูนะว่า buff ทั้งหมดที่ใหม่ได้จากการอัพหอคอยของใหม่เนี่ยเท่าไหร่ Summoner เอ ที เค หนึ่งร้อยสามสิบ Monster เอ ที เค เก้าสิบแปด นะ ยังมี Monster Regen Summoner Regen Damage to Fire อะไร โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ดูดิ เนี่ย อันนี้คือการอัพแต้มหอคอยค่ะ และถ้าเกิดคุณน่ะเสียไปทั้งหมด หนึ่งแสนแต้มเนี่ย คุณจะทำให้ตัวละครของคุณเนี่ยแบบไม่เติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมีงบนะคะ เป็นผู้เล่นที่มีงบในระดับหนึ่งก็สามารถซื้อสัตว์ขี่กันได้นะคะ ทีนี้คำถามก็จะอยู่ที่ว่า แล้วทำไมเราถึงต้องเดินเร็วใช่ไหมคะ เราก็เดินช้าหน่อยก็ได้ ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันจะมีโหมดโหมดหนึ่งที่ชื่อว่า Battlefield ค่ะ ตัวโหมดนี้นะคะจะเข้าหลังจากที่เกมเปิดประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ อันนี้อิงจากไทม์ไลน์ของเซิร์ฟเวอร์ เอ็น เอ นะ โหมดนี้นะคะจะเป็นผู้เล่น สิบสอง คนเจอกับ สิบสอง คนจะทีมฝั่งแดงกับฝั่งฟ้านะคะ เข้าไปรุมสกรรมกันทุกคน ตรงกลางเขาจะมีแร่ให้ขุดนะคะ ก็แข่งกันขุดแร่นะคะ ประเด็นก็คือถ้าเราขี่สัตว์ขี่วิ่งช้า เราจะไม่สามารถวิ่งหนีหรือวิ่งไล่ฆ่าใครได้เลยนะในโหมดนี้นะคะ เพราะฉะนั้น เราจำเป็นจะต้องซื้อสัตว์ขี่วิ่งไว ก่อนที่โหมด Moon Shadow Forest จะเข้านะ สายฟรีหรือสายเติมน้อยไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องน้อยใจนะ บอกเลยว่าถ้าเกิดคุณตั้งใจไต่หอคอยนะ ยังไงก็หาซื้อน้องม้าได้ก่อนที่ตัวโหมดตัว Moon Shadow Forest จะเข้าแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เตรียมตัวกันเอาไว้ด้วยนะคะ ตัวสัตว์ขี่วิ่งไวนะคะ ในตอนแรกที่เกมเปิดเนี่ยมันก็เลยไม่ได้จำเป็นมากมายขนาดนั้นนะคะ ก็คือไม่ต้องรีบซื้อก็ได้นะ ในช่วงแรกที่เกมเปิดนะคะ สัตว์ขี่วิ่งไวจะมีให้ซื้อแค่แบบเดียวก็คือน้องหมาคนนี้นะคะ แต่พอเกมเปิดไปสักพักนะคะเขาก็จะเริ่มมีสัตว์ขี่ตัวอื่นมาให้เราซื้อค่ะ แต่ว่าจะเป็น limited time นะอ่าก็จะมีอย่างตัวนี้ก็จะเป็นน้องเป็ดนะคะ ราคาก็เท่ากันนะคะ ก็คือ พันเจ็ดร้อย นั่นเอง แล้วก็มีน้องกระตุยตัวนี้นะคะ น้องปลากระเบนนะ แล้วก็อ่ะน้องกวางเรนเดียวนะทุกคน อ่ะก็น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เล็งๆกันไว้ได้นะ ถ้าไทม์ไลน์เป็นเหมือนกับ เอ็น เอ นะคะ ตอนโหมด Moon Shadow Forest เข้าเนี่ย จะมีสัตว์ขี่วิ่งไวให้ซื้อแค่สองตัวนะ ก็จะเป็นน้องหมาคนนี้กับน้องเป็ดคนนี้นะคะ และสัตว์ขี่วิ่งไวแบบ high-end ที่สุดเลยก็จะเป็นน้องคนนี้ค่ะ คือ Account Level เจ็ดสิบห้า นะคะ คือมันแบบมันต้องเติมหนักมากอะถึงจะได้ Account Level เจ็ดสิบห้า เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดนะคะ Account Level เจ็ดสิบห้า เนี่ย มันจะมีใครได้ขี่คนนี้เขาบ้างนะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันเรื่อง Personal Airship Package กันหน่อยละกัน ไหนๆก็พูดเรื่องสัตว์ขี่แล้วนะ อันนี้ใหม่ไม่ได้แนะนำนะคะ เดี๋ยวพูดให้ฟังเฉยๆสำหรับตัว Personal Airship Package ตัวนี้นะคะ เราจะได้เป็นเครื่องบินส่วนตัวของเรามาเลยนะคะ คือตัวเกมของ Summoners War Chronicles เนี่ย เวลาเราจะเดินทางข้ามทวีปนะคะ เราจะต้องไปที่เครื่องบินของส่วนรวมนะ อ่ะมันก็จะมีแบบตาม map เนี่ย เห็นปะใน map เนี่ยเราจะมีเครื่องบินอยู่ตรงนี้ อ่ะเราก็ต้องเดินไปที่เครื่องบินก่อน อ่าเสร็จแล้วเราก็ต้องไปคุยกับ เอ็น พี ซี ค่ะ เพื่อจะขึ้นเครื่องบินย้ายทวีปนะ อ่าเนี่ยทวีปมีตั้งหลายทวีปแบบนี้นะคะ แล้วสมมติว่าหมายอยากจะไปที่เทสกาอ่ะเราก็ไปเมืองนี้เครยอนนะ มันก็จะต้องนั่งเครื่องบินไปลงที่เทสกานะคะ แล้วตัวละครเราก็จะต้องเดินไปที่แบบแคนยอนต่อนะ ก็คือแบบหลายต่อไง แต่ถ้าเกิดคุณมี personal airship เป็นของตัวเองนะคะ คือคุณไม่ต้องมานั่งเดินหา เอ็น พี ซี เครื่องบิน คุณสามารถขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของคุณนะ ลง map ที่คุณอยากได้ได้เลย ไม่ต้องผ่านเมืองผ่านตัวกลางอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่ก็แลกมาด้วยกับราคาที่แรงมากนะ ถ้าถามว่าความคุ้มค่าแบบมันก็มันก็ไม่ได้คุ้มค่าหรอก คือมันราคาแรงไง แล้วเราเดินไปเองอ่ะ ก็อาจจะเสียเวลาแบบมากกว่าแบบสัก สิบยี่สิบ วินะคะ อันนี้คือเป็นการซื้อความสะดวกสบายนะคะ ถ้าเกิดใครคิดจะเล่นยาวๆอ่ะ คือมันใช้ได้ตลอดไปไง ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องแพ็คเด้งนะคะ แพ็คเด้งของเกมนี้นะคะ จะเด้งตอนที่เราผ่าน achievement ต่างๆ อย่างเช่นเราจบเนื้อเรื่องของทวีปต่างๆ หรือเราลง dungeon อันนี้ผ่าน ลง dungeon บี สาม บี ห้า บี เจ็ด ผ่านนะคะ มันก็จะมี limit เป็นชั้นๆไปนะ ซึ่งสำหรับแพ็คเด้งนะคะ ก็จะมีของให้เราซื้อในเวลาที่จำกัดนะคะ โดยปกติแล้วถ้าเป็นเกมอื่นๆเนี่ย แพ็คเด้งมันจะคุ้มมากๆเลย พอแพ็คเด้งปุ๊บคนก็จะกดซื้อโดยที่ไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรหรือว่าเราจำเป็นหรือเปล่าเนาะ แต่สำหรับเกมนี้นะคะ ใหม่เจอแพ็คเด้งมาเยอะมากนะ บอกเลยว่ามันไม่ได้คุ้มทุกแพ็คนะคะ เพราะฉะนั้นให้ดูก่อนนะว่ามันเป็นแพ็คเด้งเกี่ยวกับอะไรนะ แล้วค่อยซื้อนะคะ แต่สำหรับแพ็คเด้งที่ถูกกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท บอกเลยว่าคุ้มทุกแพ็คกดได้ทุกแพ็คเลยที่อยากได้ แพ็คเด้งของเกมนี้คือจะมีตั้งแต่แบบ สามสิบห้า บาทนะคะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า สามร้อย กว่าบาทอะไรเงี้ย จนถึง สามพันเจ็ดร้อย เลยนะคะ แพ็คเด้งตัวนี้จะเด้งหลังจากที่คุณผ่าน quest story ของทวีป map สุดท้ายนะคะ ก็คือรูคูรังแม่หรือว่า map ภูเขาไฟนั่นเองนะคะอ่าเราก็จะได้แพ็คเด้งอันนี้เลยค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แล้วสิ่งที่ได้คือ Transcendence Score ทุกคน ก็คือ หนึ่ง ใบในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเลยนะ แล้วก็จะมีแบบขั้นกว่านะคะ ก็เป็น ห้าสิบ ดอล หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนาะ นี่ก็ สอง ใบนะคะ อันนี้จะเริ่มแพงแล้วเห็นไหม เมื่อกี้แค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า อันนี้มาเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วได้ สอง ใบ แล้วก็เป็น สามพันเจ็ดร้อย นะคะ ได้ สี่ ใบนะ ซึ่งแพ็คเด้งที่เด้งบ่อยสุดๆเลยก็จะเป็นพวกแพ็คเด้งพัฒนาตัว monster ของเรา เวลาเราพัฒนา monster แบบว่าไปถึง หก ดาว หรือว่าเปิดได้ monster ตัวใหม่ๆอะไรเงี้ย มันจะชอบมีแพ็คเด้งขึ้นมาว่าแบบอยากจะอัปเกรดตัวละครที่คุณเปิดมาไหม เรามีแพ็คมานำเสนอคุณอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งถามว่าคุ้มไหมแพ็คพวกนั้นเนี่ยไม่มีความจำเป็นมากที่จะซื้อนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบเฮ้ยอยากปั้นแบบสุดๆอะจะต้องได้ตอนนี้วันนี้เลยก็สามารถซื้อได้นะคะ แต่ถ้าใหม่แนะนำแล้วคุณรอได้นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ คือแพ็คเด้งพวกนั้นมันเป็นแบบคุณรีบคุณก็ต้องจ่าย แต่ว่าถ้าคุณไม่รีบอะมันไม่ได้นานมากคุณก็สามารถปั้นได้เหมือนกันสำหรับ Exclusive Pack นะคะส่วนใหญ่จะเป็นแพ็คเกี่ยวกับการเปิด scroll นะ แล้วก็จะเป็นพวกอีเวนต์ต่างๆนะคะ อย่างอันเนี้ยก็คือตอนที่เข้าไทยเนี่ยจะไม่มีนะ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมอยู่ตอนนี้นะ ซึ่งในแต่ละแพ็คเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าแบบเออเราลดมาแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้มันก็เป็นการตลาดไง คือบางทีเราก็ไม่ได้อยากได้ในสิ่งที่แบบเขาให้มานะ ต่อไปนะคะแท็บ Summoner Chronicle นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สี่ ระดับนะ มาถึงเนี่ยรู้สึกจะใช้โกในการซื้อนะ จะไม่ได้ว่ากี่หมื่นโกนะ ไม่เยอะอันนี้ซื้อได้นะคะ ต่อไปเนี่ยจะเป็น Summoner สองนะคะ จะใช้เพชรในการซื้อนะ สองพันสี่ร้อย เพชรนะคะ บอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ได้แบบเติมเงินซื้อเพชรอะหมายว่า สองพันสี่ร้อย เพชรเอาไปทำอย่างอื่นอะประโยชน์เยอะกว่ามาเปิด Legendary Scroll หนึ่งใบ อันนี้พูดจริงๆ ต่อไปนะคะก็ แปดพันห้าร้อย เพชรได้ สาม ใบ อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย <laughs> คือ คือเปลืองมาก เพชรเอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะมากๆ เกมนี้มันแจกเพชรเยอะนะคะ แต่ว่ามันใช้เยอะนะ มันมีอะไรที่ต้องใช้อีกเยอะนะ เก็บเอาไว้นะคะ ไม่ต้องใช้นะ เดี๋ยวใหม่มาทำคลิปไกด์ให้ว่าเพชรเอาไว้ทำอะไร ที่ไม่ใช่เปิดกาชานะคะ และสำหรับเพชรสุดท้ายนะคะ ก็คือ Summoner Chronicle สี่ นะคะ ก็จะได้ Transcendent Scroll หนึ่งใบนะ โดยการใช้เพชร หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย เพชรนะคะ ซึ่ง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย เพชรเนี่ย มันก็คือประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาท หรือ หนึ่งร้อย ดอลนะ ซึ่งไอ้แพ็คเด้งเมื่อกี้ คือมันนั่งสี่ใบนะ แต่เมื่อกี้ได้แค่ใบเดียวนะคะ แถมแบบของแถมก็ไม่ work นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าการใช้เพชรซื้อตรงนี้นะคะ มันเป็นเพชรที่สายฟรีสามารถหาซื้อได้นะ คือสายฟรีเนี่ยเราสามารถหาเพชรในเกมได้นะคะ เดี๋ยวใหม่จะมาทำคลิปไกด์ให้อีกทีนึง จะเกี่ยวกับระบบการซื้อขายในเกมนะคะ Exchange นะคะ เราสามารถทำการซื้อขายเพชรตัวนี้เป็นเงินจริงได้ อ่า เพราะฉะนั้นสำหรับแท็บ Summoner Chronicle ตัวนี้นะคะ ซื้อแค่หนึ่งทับสี่ก็พอ ซื้อแค่อันนี้อันเดียวนะ อันอื่นนี่คือมันหลอกขายนะ ข้ามไปนะคะ ต่อไปในแท็บ Summon นะคะ จะเกี่ยวกับ Summon Scroll หมดเลยค่ะ scroll ตามธาตุ scroll แบบนู่นนั่นนี่ของแถมต่างๆมากมาย ราคามีตั้งแต่แบบต่ำๆสูงๆมีหมด รวมถึงมี scroll แสงมืดด้วยนะ ใครชอบเปิดแสงมืดนะ ก็ราคาแรงๆจุกๆกันแบบนี้เลยนะคะสำหรับแถบนี้นะคะ ถ้าใครถามความคุ้มค่า ความคุ้มค่ามันก็ไม่ได้เยอะหรอกมันอยู่ที่ประสิทธิภาพในการเปิดมากกว่า ถ้าเราเปิดแล้วตัวละครมันเก่ง ตัวละครมันออกมาเยอะมันก็โอเคแหละ แต่แบบถ้าไม่ออกก็คือจบเหงา ต่อไปนะคะแถบ Growth และ Evolution จะเป็นเกี่ยวกับการพัฒนา monster นะคะ ก็เป็นพวกแบบอ่ะอัปเกรด monster ธาตุแต่ละธาตุนะคะ มีเดวิมอนเห็นไหมตัวละพันนะ แล้วก็ มีอ่าตรงนี้อันนี้ต้องซื้อทุกอาทิตย์นะคะ Path of Growth Ticket Package นะ กับ Ascent Dungeon Ticket Package นะคะ ซื้อ ห้าร้อย บวก ห้าร้อย ทุกอาทิตย์นะคะ ส่วน สอง อันนี้คือแพงมากค่ะทุกคน คืออย่างที่บอกเกินความจำเป็น ไม่จำเป็นต้องซื้อ Awakening ก็จะเกี่ยวกับการ Awake Monster เนาะ ก็จะมีพวก Essence ธาตุต่างๆนะคะ แล้วก็มี Essence Magic นะ ก็เนี่ยก็เป็นแพ็คแบบ Awake เลยนะคะสำหรับบุคคลที่รีบเหมือนกันนะ คือถ้าเป็นแบบสายฟรีสายเติมน้อยหมายคิดว่าไม่ได้มาถึงแถบพวกนี้หรอก แถบนี้ส่วนใหญ่คนที่จะซื้อเนี่ยจะเป็นพวกสายเติมมากกว่าสำหรับสายเติมนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะแบบปั้นตัวละครนะตอนนั้นเลยก็ต้องมาซื้อที่แถบนี้นะคะ แต่ว่าก็ราคาแรงมากเลยนะ <laughs> เนี่ยแบบเก้าสิบชิ้นกับสี่สิบห้าชิ้นน่ะเอาแต่ได้โกเยอะอยู่ได้โกเยอะอยู่ ราคา สามพันเจ็ดร้อย ทำจริงแบบแรงมากนะคะแบบเนี้ยถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้ารอได้นะ หมายแนะนำว่ารอเถอะจริงๆ ต่อไปเป็นแถบของ Play นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกบาศก์ตีบวกนะคะ มีเงินนะ อย่างที่บอกคือเงินเกมนี้หายาก รับรองได้เลยว่าคุณมีโอกาสจะซื้อแพ็กเกจที่มีเงิน อ่ะ จริงๆ ใครที่เป็นสายเติมแล้วคุณไม่ได้เติมไอ้แพ็ค วี ไอ พี ที่มันได้โกเยอะๆมานะ จนถึงวันหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณแบบติดขัดอยากใช้โกอ่ะ คุณก็ต้องมาซื้อแพ็คแบบนี้แหละ เนี่ย ราคาก็จะแรงๆนิดนึง ไม่ก็จะต้องไปซื้อตรงนี้เลย currency แล้วก็ใช้เพชรซื้อโกเอาสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นหินรี monster นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอัพตัว monster ตัวไหนมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เก่งเลยอะไรเงี้ย เราอยากจะได้ทรัพยากรคืนนะคะเอาไว้ให้กลายเป็นเวลหนึ่งเถอะอะไรเงี้ย ก็ใช้หินตัวนี้ได้นะคะ แต่เห็นราคาไหมคะ หินรีอะไรทำไมมันราคาแบบเฮ้ยหินหนึ่งเม็ดราคาพันเจ็ดร้อยเลยหรอ ใช่ค่ะ คือหินรีมันหายากมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ดูถึงตรงนี้นะ เวลาคุณจะปั้นตัวละครอะไรนะ คิดดีๆนะคะ หาข้อมูลดีๆก่อนว่าคุณว่าเฮ้ยมันเก่งจริงหรือเปล่านะ เพราะว่าหินรีเม็ดนึงเนี่ย ราคาพันเจ็ดร้อยแล้วถ้าอยากได้ฟรี ตัวละครหนึ่งต้องเดิน quest ฟ้านะคะ คือเรามีสามตัวละครนะคะ เราก็จะได้มาแค่สามเม็ดนะ แล้วได้จากไหนอีก จากหอคอยค่ะ หอคอยชั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ Easy ได้หนึ่งเม็ด Hard ได้หนึ่งเม็ดนะคะ แปลว่าคุณสามารถหาไอหินรีอันเนี้ยได้แค่เดือนละสองเม็ดเท่านั้นนะ อ่า แล้วก็อาจจะมีจากแบบ Account Level มีจากอะไรอย่างเงี้ยอีก หมายจำไม่ได้แล้วว่ามีจากไหนอีก แต่ว่ามันมีไม่เยอะนะ มันน้อยมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคิดดีๆก่อนอัพ monster นะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คหินตีบวก แพ็คอัพเลเวล monster นะคะ แล้วก็ราฮิลออเดอร์ ตัวนี้นะคะจะเป็นเหมือนกับ Energy ในการทำ Quest Repeat นะคะ Quest ซ้ำนั่นเอง Quest สีเขียวนะ คือหมายมองว่าราคามันแรงมากเลยนะ <laughs> มันแรงมากเลยอ่ะ แบบเกือบพันน่ะห้าสิบอันน่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายเติมอยากให้ตัวละครสุดอ่ะ อันเนี้ยคุณสามารถเติมได้นะ คือ quest ซ้ำเนี่ยมันจะได้ตัวบัตร dungeon ลงดัน rune ลงดัน golem อะไรพวกนี้มานะคะ แล้วเราก็เอาไปลงดันเพื่อให้ได้ทรัพยากรในการปั้นตัวละครของเรานั่นเอง ตัวนี้จะเป็นหินซ่อมอาวุธนะคะ คือเวลาเราตีบวกอาวุธแล้วมันแตกอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้หินตัวนี้ซ่อมนะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ มันจะสามารถได้รับจากการย่อย Equipment ค่ะ และสุดท้ายของหน้านี้นะคะ Best of Life นะคะ ก็จะเอาไว้ทำทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับการอัปเกรดมอนนะ คือมันใช้เยอะ มากๆนะ สิ่งนี้จำชื่อมันเอาไว้ดีๆนะคะ ราคาแรงๆอีกแล้วนะคะ คือเกมเนี้ยอะไรที่แบบเขา limit เอาไว้อะถ้าเกิดคุณอยากจะได้เยอะกว่าชาวบ้านเขาอะคุณต้องจ่ายหนักสำหรับ subscription นะคะ ก็เป็นเหมือนกับบัตรรายเดือนนะ ก็จะได้เพชรคืนในทุกๆวันนะคะ จะมีแบบเล็กกับแบบใหญ่นะ คือในแต่ละวันนี่ใช้เพชรเยอะมากๆหลายพันเพชรนะ ถ้าเกิดว่าจะรีอะไรให้หมดเนี่ย ต่อไปจะเป็น account level นะ อันนี้ก็จ่าย สามพันเจ็ดร้อย นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณ level account อยู่ที่ level ห้าสิบ เนี่ย คุณจะได้เพชรไปเลย สามหมื่น เพชรนะคะ account level ห้าสิบ มันก็ไม่ได้มากันไหวเนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แพ็คนี้นะคะ หมายแนะนำว่าให้แบบ level สี่สิบ level ห้าสิบ ก่อนค่อยกดนะ จะได้แบบเอาเงินไปทำอย่างอื่นก่อนนะ ซึ่งต่อไปนะคะก็จะเป็นแพ็คทวีปนะคะ เมื่อคุณผ่าน quest ทวีปแต่ละทวีปแล้วนะคะ คุณจะได้รับตั๋วตามนี้เลยนะสำหรับลูเดลินนะคะ คุณจะได้ Transcendence Score ในสกอร์ห้าดาวแท้หนึ่งใบนะ ซึ่งลูเดลินเนี่ยผ่านตั้งแต่ประมาณสักแบบชั่วโมงแรกก็ผ่านแล้ว คือคุณจะมี ห้า ดาวแท้เพิ่มหนึ่ง หนึ่งตัว ถ้าเกิดคุณรีบซื้อ และสุดท้ายนะคะ รูคูรังแม่นะคะ ก็เป็นทวีปสุดท้ายของเกมนะคะ ก็จะได้แสงมืดอีก ห้า ใบนะคะ ถ้าถามว่าคุ้มค่าไหม อืมหมายว่าราคามันก็แอบแรงนะ ถ้าเทียบกับแบบแพ็คเด้งแพ็คอื่น แต่ถามว่า ซื้อได้ไหมมันก็ซื้อได้ เพราะว่าแพ็คเด้งแพ็คอื่นที่เด้งขึ้นมา มันมีรอบเดียวไง คือคุณซื้อไปแล้วไง เออ มันก็ไม่มีแล้ว คือราคามันกระโดดจากแพ็คนั้น แต่ว่ามันไม่มีแพ็คอื่นให้เติมแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ต้องเติมแพ็คนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้นะ ต่อไปนะคะ Transmogrification นะ อันนี้ก็จะเป็น skin ของ monster นะคะ ถ้าเรียกง่ายๆนะ นี่ให้ดูก่อนเลย นี่แมวไฟ แมวน้ำ แมวลมเป็นยังไงทุกคน อันนี้ตอนเซิร์ฟไทยจะยังไม่เข้านะคะ เออ จะอัปเดตตามมาทีหลังนะคะ และให้ดูนี้เลยทุกคน Desert Queen ปึ๊บ นี่เป็นยังไง โอ้โห จินไฟค่ะ จินไฟเป็นตัว meta ด้วยเนาะ หลายๆคนก็เลือกใช้นะคะ ให้ดูก่อนเลย ใครที่ไม่คิดจะเลือกจินไฟนะ ให้ดูก่อนเลยว่าเดี๋ยว skin แบบนี้มันจะเข้านะ จะซื้อหรือเปล่า ซึ่งการซื้อนะคะจะได้ทั้งหมด ห้าธาตุนะคะ รวมไปถึง Essence Magic แล้วก็มีของแถมจุ๊บจิ๊บอีกนิดหน่อยนะ ในราคาเกือบเกือบพันบาทนะ ไม่สวยไม่มีแรงเดินก็ต้องกดนะ e f i t นะคะ e f i t ก็เป็นตัวตู้ raid Magic Knight นะคะ Magic Knight น้ำเนี่ยจะเป็นตัวแจกตอน เจ็ด วันนะคะ Cowgirl นี่มาแบบตัวสูงโย่งเลย แล้วก็ลิงลมนะคะ หลายๆคนชอบเล่นลิงลมเท่มาก ต่อไปก็จะเป็น skin ของตัวละครเรากันบ้างนะคะ ก็จะมีหลายแพ็คที่มันหมดเวลาไปแล้วเป็นชุด limited นะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดที่อยู่ตั้งแต่แรกที่เกมเปิดเลยมั้งนี่ชุดนี้นะคะอ่าแล้วก็มีชุด Hot Spring มาทีหลังนี่ อ่าแล้วก็ตัวนี้ล่าสุดนะคะ นี่ Brown Memory ตัวชุดแต่ละชุดเนี่ยมันได้เอฟเฟกต์ status นิดหน่อยด้วยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวใหม่จะมาสรุปนะคะว่าถ้าเกิดเซิร์ฟเปิดมาแล้วเนี่ย ตัว iammaii เองเนี่ยจะเติมแพ็คไหนบ้างนะ ก่อนอื่นเลยก็เป็นพวกแพ็คเด้งนะคะ พวกแพ็คเด้งที่ราคาไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเนี่ยใหม่กะว่าใหม่จะเติมทุกแพ็คเลย ราคาก็รวมๆไม่ไม่เกิน สองพัน ต่อไปก็เป็น Premium Pass นะคะ ที่ใหม่บอกก็คือ Summoner Pass กับ Arena Pass นะคะ อย่างละ สามร้อย กว่าบาทนะ สอง อันนะคะ แล้วก็ Subscription นะคะ ใหม่เติมทั้งซ้ายและขวาเลยนะ ก็อีกประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กับอีก หกร้อย เนาะ รวมๆแล้วเนี่ยใหม่จะเติมเงินวันแรกอยู่ประมาณ สาม พันสี่ร้อย บาทนะคะ ขอเล็งไว้เท่านี้ก่อน จริงๆใจไหมอะอยากเติมแพ็คสัตว์ขี่เลย แต่ว่าแบบไหมอยากได้น้องเป็ดมากกว่าน้องหมา เออไหมอยากรอสัตว์ขี่ตัวต่อไปมากกว่า เดี๋ยวขอดูอีกทีนึง คือสัตว์ขี่เนี่ยไหมเติมแน่นอนนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เติมตัวนี้นะคะ อาจจะไปรอเติมตัวหน้านะ เพราะว่านางน่ารักนะ ในส่วนของแพ็คอื่นๆก็แล้วแต่ความคันละกัน stream stream ไปแล้วคันก็อาจจะมีแบบเกาๆมาบ้าง <laughs> แล้วก็ที่คิดว่าตัวเองน่าจะโดนแน่ๆคือแพ็คโกแหละ เพราะว่าตอนที่เล่นเองก็ไม่พอใช้เหมือนกันอ่าโอเคนะคะ ก็สำหรับการเล่น Summoners War Chronicles ในวันที่เกมเปิดนะคะ เก้า มีนา สามารถมาดูไลฟ์กันได้นะคะ ใหม่จะไลฟ์ยาวเลยนะ ยาวแบบยาว แล้วก็ไม่ได้เล่นแบบว่าเล่นรีบนะคะ จะพยายามเล่นให้มันแบบสบาย แล้วก็พยายามให้ทุกคนตามทันนะคะ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ในไลฟ์นะคะ วันที่เกมเปิดนะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวใหม่ลงคลิปไกด์ให้นะคะ คลิปต่อไปที่ใหม่จะลงเนี่ยใหม่คิดว่าใหม่จะทำเกี่ยวกับดราม่าที่กำลังแบบดราม่านิดๆอยู่ตอนนี้ก็คือเกมมัน pay to win หรือเปล่า เออ เราแบบไม่เติมเราจะสู้ได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแบบสั้นๆนะคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน iammaii Channel ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการไลฟ์แล้วก็ลงคลิปทุกคลิปเลย บอกเลยว่าความรู้แบบไม่มีกั๊กนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า